ยากาศที่จังหวัดน่านค่ะคุณผู้ชมซึ่งเมื่อคืนค่ะจังหวัดน่านเปิดม่านมหกรรมเฉลิมฉลองรับศักราชใหม่สุดยิ่งใหญ่ตระการตาในงานเทศกาลเคาท์ดาวน์นันทบุรี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้นันทสิปปาคารนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมด้วยนางเหมือนใจวงใหญ่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่านและประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดน่านหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนจำนวนมากร่วมเปิดงานเทศกาลเคาท์ดาวน์นันทบุรี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยไฮไลท์ของงานค่ะคือการแสดงดนตรีออเคสตราร่วมสมัยหรือ Contemporary Orchestra จัดโดยมูลนิธิรักป่าน่านในพระราชูปถัมภ์บรรเลงบทเพลงอันงดงามท่ามกลางสายลมหนาวสร้างความประทับใจแก่ผู้ร่วมงานบริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าทั้งนี้ค่ะได้รับเกียรติจากนางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เข้าร่วมชมการแสดง
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนำพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีที่วัดภูมินทร์เพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีพระเดชพระคุณพระราชศาสนภิบาลเจ้าคณะจังหวัดน่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ไฮไลท์สุดท้ายของค่ำคืนคือพิธีนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีที่ขวงเมืองน่านในงานน่าน The Legacy of Love น่านศรีนคราฟื้นฟ้าสิเนหาสถิตในแผ่นดินการแสดงพลุและโดรนแปลอักษรประกอบบทเพลงพระราชนิพนธ์แห่งรักสร้างความตราตรึงใจและเป็นโมเมนต์พิเศษร่วมกันก่อนก้าวสู่ปีใหม่อย่างงดงาม
ซึ่งทางจังหวัดน่านนะคะภาพบรรยากาศเมื่อคืนถือว่าสวยสดงดงามเลยทีเดียวเชียวไม่ว่าคุณผู้ชมจะดูทั้งจากไปดูในงานเลยหรือว่าดูที่ถ่ายทอดสดของเราเนี่ยก็ถือว่าสวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดน่านนะคะ